สวีเดนเรียนฟรีแถมยังได้เงินสนับสนุนการศึกษาด้วยคำพูดนี้เป็นจริงแค่ไหน คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ สวีเดนนะทุกคนถือว่าเป็นประเทศที่ลงทุนกับการศึกษา เพราะเชื่อว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาตินั่นเอง ส่วนคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศอื่นๆ ที่ต้องเรียนภาษาที่ สาม เหมือนกัน เรียนฟรีแล้วได้เงินด้วยหรือเปล่า มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดในวิดีโอนี้นะคะ เป็นข้อมูลคร่าวๆ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้นะคะ เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของ C S N dot S E นะคะสำหรับคนสวีเดนแล้วเนี่ยการเรียนประถม มัธยม มัธยมต้น มัธยมปลาย การเรียนมหาวิทยาลัย ปริญญาตรี ปริญญาโท หรือว่าด็อกเตอร์เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ และเงินสนับสนุนทางการศึกษาที่นี่เขาจะเรียกว่า C S N นะคะ ก็จะคล้ายๆกับกยศบ้านเรา แต่ทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงกองทุนตัวนี้ โดยเงิน C S N นะคะจะแบ่งเป็น สอง ก้อน เงินก้อนแรกนะคะ ชื่อว่าเงิน bidrag เป็นเงินให้เปล่าไม่จำเป็นต้องคืน ส่วนเงินก้อนที่ สอง จะเรียกว่า lån เป็นเงินกู้ยืม ถ้าเงิน bidrag หรือว่าเงินให้เปล่าไม่พอเนี่ยเราสามารถทำเรื่องยื่นกู้ขอ lån ได้นะคะ ดอกเบี้ยของเงินกู้การศึกษาเนี่ยก็จะอยู่ต่ำมากๆเลยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ส่วนตัวเราเองนะคะ ก็มีลูกชายหนึ่งคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เราก็จะได้เงินสนับสนุนทางการศึกษาเพิ่มด้วยนะคะ มันชื่อว่า Tilläggsbidrag เป็นเงินเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นเงินจำนวนหลักร้อยนะไม่เยอะมากเท่าไหร่ แล้วก็เงิน C S N นะคะไม่ไม่ต้องให้ข้าราชการมาเซ็นรับรอง แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนของผู้ปกครองด้วยนะว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับเงิน C S N หรือเปล่า แล้วใครบ้างที่จะได้รับเงิน C S N ต้องเป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ในระดับ Högskolan Universitetet Komvux หรือ Yrkeshögskolan ที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี หรือไม่เกิน หกสิบเอ็ด ปี ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินสนับสนุนการศึกษาหรือเงิน C S N แต่ว่าต้องเข้าไปดูเงื่อนไขของแต่ละโรงเรียนด้วยนะ เพราะว่าแต่ละโรงเรียนแต่ละที่แต่ละวิชาก็ไม่ได้เงิน C S N นะคะ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ คนไทยที่ย้ายมาอยู่สวีเดน การเรียนภาษา S F I ยังไม่ได้เงิน C S N นะคะ คุณจะต้องเรียนอยู่ในระดับ Komvux หรือ Svenska som andraspråk grundläggande หรือ Svenska som andraspråk การเรียนวิชาชีพอื่นๆ หรือการเรียนวิชาต่างๆ เพื่อที่จะไปเทียบเรียนมหาลัย เช่น ภาษาอังกฤษ คณิต เป็นต้นค่ะ แล้วคุณจะได้เงินเท่าไหร่ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเรียนกี่เปอร์เซ็นต์ เรียน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรียน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณเรียนกี่สัปดาห์ และคุณมีรายได้เท่าไหร่ แล้วก็เงินกู้ที่เรากู้มานะ จะต้องคืนกลับให้กับรัฐบาลเนี่ยหนึ่งปีหลังจากที่เราเรียนจบ แล้วก็จ่ายดอกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงิน C S N ตัวนี้นะคะ มีระยะเวลากำหนดนะว่าคุณจะได้เงิน C S N นานแค่ไหน สรุปก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเรียนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอเงิน C S N ไปเรื่อยๆ ได้นะ มันจะมีกำหนดว่าคุณสามารถขอเงิน C S N ได้จำนวนกี่คะแนน ระยะเวลาเรียนเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ C S N นะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ คนที่ทำงานอยู่ก็จะรู้สึกว่าอยากจะลาออกมาเรียนหนังสือบ้างนะคะ คุณสามารถทำได้นะ เพราะว่าที่สวีเดนเนี่ยมีระบบที่เรียกว่า Tjänstledig คือเราสามารถพักการทำงาน หนึ่ง ปีเพื่อมาเรียนหนังสือ แล้วก็ พอจบหนึ่งปีเนี่ยก็สามารถกลับไปทำงานในตำแหน่งเดิมได้ เงินเดือนเท่าเดิมได้ แต่ก็ต้องเข้าไปศึกษาข้อมูลของ condition ของแต่ละบริษัทด้วยนะคะ ใดๆก็คือผลของการเสียภาษีของคนในประเทศ ให้ทุกคนได้รับสวัสดิการทั่วหน้าแบบนี้นะคะ ไม่มีอะไรฟรีๆ เรียนจบก็กลับมาพัฒนาประเทศต่อ เสียภาษีให้กับประเทศสวีเดนต่อ เพื่อส่งต่อสวัสดิการดีๆทั่วหน้าพัฒนาประเทศสวีเดนต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย